ว่าลดลงเป็นร้อยบ่ได้คะแนนเลยนะครับมือนั้น
สร้างบางแรกได้สี่ร้อยห้าสิบ
เออบักแรก450บังสอง
สร้างบางที่สองได้สี่ร้อยสี่ร้อยห้าวิ
405วิที่บังที่สาม
สามร้อยห้าวิ
305วิลดลงเป็นร้อยบังที่สี่
บาง แตกค่าฐาน
<laughs> หายไปเลยบ่เหลือเลยท่าหมูเพิ่น
สุดยอดไอคิวมือใดก็ได้
บัดบอก FC อีหลาน้อยว่าแม่นว่าบัดนี้มัดเด็ดอีหลาน้อย
ผู้ใดมาขอที่เด็ดกับกายอดไอคิวหาเจละหาดาว
บัดอีหลาน้อยเฮ็ดจังไดบ่มีเงินไปโรงเรียนบ่
อินเดียน้อยผมมีรองเท้าไปโรงเรียนแล้วมือใดกับพ่อที่เด็ดไล่เนี่ยสองบังคุณนะ
เออ
ถือมาถือมาลอยหนึ่งจนบอกเอาเงินน้ำเด็กหน่อย บอกมันบ่ถือหลายย้อนเพิ่นเพ้อนี่เลย
วิศวะการบินให้เขาสามดาว
ย้อนหมดยอดไอคิวนี่แหละ
นี่บอกโกยเพื่อนรักนี่มันผู้ดีบอกสวัสดีครับผู้ใดถามหาไอ้โกยเพื่อนรักของไอ้ทีเนี่ยผู้นี้แหละนะครับผมหนุ่มรูปร่อนหน้าตาดีคนหนึ่งนะครับ
นี่แหละสวยเพื่อนรัก
ผมโกยเพื่อนรักนี่ได้ยินประจำเลยนะครับผู้นี้แหละครับ
ห่วยมันแปลกอีหลีได้บาทนี่เทียบใกล้น้อยก็มาได้บาทเลย
เอาแล้วนะครับ
โอ้ยผมว่ามันต้องมีละมื้อนี้
อ่ะ ไอ้นี่แหละนครดงบัง เอาเทพไก่หน่อยกับมานะครับ ผมโอ้ยนี่ครับเทพไก่หน่อยครับ โอ้วันนี้ร่วมร่วมพ้นเลยนะครับผม
อ่ะพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับที่มาขอที่เด็ดกับกะทิลอยฟ้านั่นอ่าพิจารณาเด้อท่านเด้ออืมเพราะว่าเบิ่งแล้วมันแปลกนะครับมื้อนี้ ซุ่มบักจอมต้มมหาการมาร่วมพ้นกันแล้วนะครับ เอาเสียแดงเรียบร้อยบ่ทางในนั่น
เอาละครับคุยนัวหัวมันกับไอายกะทิครับทีมงานไอายกะทิครับ
คนหลายบ่เข้าไปเนี่ยมันคือตีตาแท้
รอสักครู่
เพิ่นเด้อ
กำลังเจรจากันอยู่
อ่านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
ขอบคุณทั้งพี่น้องชุมชนหมู่13นะครับผู้ให้การสนับสนุน
ครับผมดูการเล่งหางของไอายกะทินะครับ เจอกันขั้นเจอกันจังซี่นะครับหมานนะครับ ผม นี่แหละครับ ภาพจังซี่มือนั้นอยู่บ้านอ่าก็ยังดง
แม่น
บันดงเข่งใหญ่บ่บันดงเข่งบ่ครับ
ก็บอก มันมาทางใต้น้อยหนึงอย่างสีงามน้อยเดียวนี่
กับภาพนี้นะครับผม ไปเล่งหางแอดเทวดามือนั้นครับหมานเป็นหมานนะครับผม แต่ว่าไอ
ตัวเอาอะไรมาดิเอาดีๆเด้อ
เออเอาอีหลีเด้อเสด็จเดี๋ยวลุงหลอดพามาทายหางไฟทีม งานดงบังยุคใหม่ขวัญใจประเพณี นี่นะครับ มีหอดเบอร์โทรนะครับ เจตาหวานจิลิลิเลียบเลยนะครับอ่ะสำหรับทีมงานดงบังยุคใหม่นะครับผม
ตีนหลอดไปนี่ตีหางมันนี่น้อยเดียว
บื้ยจานสั่งคนสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เสื้อ
ทีมงาน <laughs> ไอ้กะทินะครับผมสวัสดีครับผมหวัดดีสุบูสุขคนนะครับ ผมมาแล้วนะครับ ผม
ลุงหลอด FC
อู้ ลุง
มันไปสืบงานให้เฮาอยู่ไปสืบงานให้เฮาอยู่
บอกว่ามื้อมื้อนี้ล่างวะมื้อนี้ล่างวะ
บ่บ่ครับบ่
บ่ล่างมื้อนั้นนะครับ ผมฝากประกาศ FC บ่ได้คุยกันนะครับ ผมมื้อนั้นล่างไฟแตกนะครับ <laughs> หน่อยลงเรื่อยๆ จากที่แบบว่าลดลงเป็นร้อยบ่ได้คะแนนเลยนะครับ มื้อนั้น
สร้างบางแร ได้สี่ร้อยห้าสิบ
เออบังแรก450บังสอง
บางที่สองได้สี่ร้อยสี่ร้อยห้าวิ
405วิที่บังที่สาม
สามร้อยห้าวิ
305วิลดลงเป็นร้อยบังที่สี่
บาง แต่ค่าฐาน
<laughs> หายไปเลยบ่เหลือเลย
แต่ค่าฐานเลย
มือนั้นแตกค่าฐาน
ว่าวายอยู่เลย
บ่บายอีกเลยแล้วนะครับผม แต่ว่ามือนี้นะครับผมสำหรับทีมงาน แต่ว่ามือว่านเป็นเจ้าอยู่บ่อยู่แถวไอ้รถแอร์ <laughs> รถผลไม้
บ่ข่อยอยู่พูดข่อยอยู่ไกล
โอ้คนละหมองบ่
ข่อยคุ้มพระมาว่า
ลุก บ่กุมพระอุ้ยอยู่กับพระบ่อุ้ยปลอดภัยดี
ว่าน
หรือพระแลนก่อน <laughs> พระก็ช่วยไม่ได้นะเพราะพระวิ่งก่อนนะครับนะรอลุ้นรอเชียร์ครับสำหรับลุงหลอดหมู่บ้านนี่ลบอยู่ถังไอถังไอติมนะครับผมแล้วก็ต่อคิวลุงหลอดอีกสามสี่คนนะครับลบสับลาบถังนี่หน่อยนะครับลบหาหกคนหมดแล้วครับหมู่บ้านนี้นะครับผมอ่ะมื้อนี้เฮามาเชียร์บังไฟ ดงบักยุคใหม่ขวัญใจประเพณี รับรองหวานเจเลียบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีค่ะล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 ะ
พี่น้องทางตำบลสามขานะครับ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ฝากพี่น้องเบิ่งอ่ะกดติดตาม กับช่อง YouTube ของลุงหลอด FC หวานเจี๊ยบ
<laughs> ขอบคุณครับผมนะครับเสียงจากไอ้ายกะทินะครับวันนี้ลุงหลอดที่วันสามขานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับละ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 .